สวัสดีครับเพื่อนๆท่านไหนที่อัปเดตเป็น iOS 14 แล้วพบว่าเสียงดนตรีนะครับ เสียงเล่นเกมนะครับ ดูหนังฟังเพลงของเราเนี่ยเบาลงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำวิธีการแก้ไขนะครับ ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเลยนะฮะสมมุติว่าผมเปิด YouTube นะคะแล้วผมจะลองเปิดคลิปดูสักคลิปหนึ่งนะครับ
ถ้าใครมีอาการเหล่านี้ โสด
ขั้นแรกเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับทำการ
เหงา เศร้า ซึม มีเพื่อนให้คุยตลอด
เลื่อน volume เสียงของเรานะครับด้านข้าง iPhone เนี่ยให้เลื่อนมาเป็น
แบตเตอรี่กำลังชาร์จ
วิธีการทำให้ iPhone มีเสียงแจ้งเตือนตอนเสียบสายชาร์
ดังสุดนะครับ เดี๋ยวผมขอกด pause ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้ว เลื่อนมาที่เพลงนะครับ เลื่อนมาที่ EQ นะครับ เลือกที่ Late Night นะครับเสร็จแล้วกด back กลับมานะครับ ปิดหน้านี้ไปได้เลยนะฮะเดี๋ยวลองเปิดใหม่นะครับ เสียงจะดังขึ้น
จทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้ iPhone ของเรานะครับ มีเสียงแจ้งเตือนนะครับ เวลาเห็นไหมฮะเสียงก็จะดังขึ้นโดยที่ไม่ต้องไป ลงแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มเลยนะฮะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ